สลัสวสบายดีและสวัสดีเดอ้อสุขุสุคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนาะมื่อนี้เฮาสิฟ้าทุกคนหลาะทงกับปบป้า,ปาก็คือคุณพ่อของเฮานั่นเองเนาะกำลังว่าซีไปเลาะทงเล่นพินเนาะไปชมบรรยากาศมันช่วงนี้กะซีคำคแล้วเ อีก2นาทีกัสิีหอด18บแนาฬิกาหรือว่า6กโมงแรงเนาะถ้าเป็นทางบ้านเฮากัสิีเอินว่า6กโมงแรง่วนถา่าต่างประเทศอาจจะว่า18บแนาฬิกานี่เนาะมันก็เริ่มสีคำคแล้วเนาะนี่ทังบรรยากาศทางตะเวนตกเนาะตอนนี้กะยังบอทันมืดปันไหนเนะาะกะเลยชวนคุณพ่อว่าพ่อไปเล่นพินเน่สินยินบอกมาละ พอเมาื่อยพอพอยืนได้ยินบอหบอนั่งไป อาบนั่งก่อนเลยอันดับแรกยืนนี่มันปวดแข้งปวดขาเนาะนั่งใส่หน้าพอ่อปากงูบอปางูเเขียวโอเค,อเ,คเดี๋ยวพ่าจะพาไปนั่งเล่นพินอยู่ปากงูของเอื้อเนาะแต่กระสิได้บรรยากาศบ้านบ้านบ้านนาของเฮาที่่วงแรงแรงกระสได้ย,ยินเสียงพินของพอ่อ ที่เล่นกูมือเป็นประจำามื่อนี่ก,ก็เลยชวนออกมาในคลิปนี้เนาะนาดายเพื่อนกันแบบว่ามักเล่นอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบว่าให้ทุกคนได้ฟังน้ำดีกว่าเนาะอ่าไปนั่งหันมาโอเคแบบนี้เกาก่ยางมาปลาหมักโมเนาะนี่สวนหมักโม่ทีเนาะ โอเคนี่บอเฮ้ยมึงน้ำพี่น้องเนอะมึงมังโง่เนอะนี่เนอะอ้าวตรงนั้นล่ะเจ้านั่งบม่น่งเนาะโอ้มันโม่มันโม่เหีืองนะหักแท้เลยที่ไหนมาชิมโม่เหีืองเคยครับบอมักโม่เหลืองพอว่ะเออการ์มโม่เหลืองเนอะนี่พี่น้องเนอะนี่เนาะเมันโม่เหลืองเนาะมังโม่เหลืองว่ะสันนี่ มาส้มเนาะส้มหัวส้มชวนส้มบังโมเนาะโมเหลืองปลูกกำลังเป็นน้องพี่น้องเนาะเอออ่ะกระโบลวงโบลายลำพันธ์ลำพันธ์ลำพันธ์คือโบลายเนาะบังเริ่มจีเป็นเนาะนี่เนาะมาเนี้ยมวนชืุนจะชนดินพินเนาะอ่าสารบ้านหมออ่ามาลำพูใช้เนาะไปแล้วเนาะ พอจะนั่งทั้งพุ่นได้บอเบรามันเริ่มมืดแล้วเนาะกะสิให้ยพอแบบว่านนั่งทั้งแสงเข่าแน่จากน้อยเนาะนี่ ี S <S ขอเห่าเทนอเมียเห่าด้วยจักบาทเ,เฮ้ยเฮ้ยเินนั่งข้างล่างกันจิเป็นต่พรอน้ำแล้วเนาะ จบแล้วเนาะนี่ขี้ห้อยเลียดสามไม่ร้องผ้าเพลงเดียดสามน้อพี่น้องร้องเนมั ฉันได้เรียนถามเรื่องพี่น้องเรื่องนี่งเนาะจบจบแมนโอจบนะเป็นยังไงมวนบนี่เราพี่น้องพี่คำๆเนาะพ่อพังพ่อพังหมักมวนกับมวนผู้หมักมวนกับอู้ยไหนดิโอ้สิมีอยู่บ่ผูบอกว่ประมวลเนาะอันนี้คือพ่อแท้ๆเนาะโบเมตประตูหรือว่าลุงเนาะพ่อแท้ๆเลยนี่ Đó. Nà... phiên nhận nó vào đi, cứ tại chốt đấy. Tiếp <laughs> yep. อ่าตอนนี้มันกาสีคำคำแล้วนเนาะเฮากาสีได้เดินทางกลับเขาในหน้าของเขาคือเก่านะเพราะว่าตะเวนตกดินแล้วเนาะอ่าเฮากาสียางกลับเนาะบัดนี้้ปยพ่อน้ำทางกลับกันอ่าตอนนี้เฮา,าจะยางกลับเทียงให้เทียงหน้าของเขาเนาะ <c oughs> เสียงกาสี แปลกๆเน,นะาะเพราะว่า่อ่อยสบายเนาะอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเนาะมันมีคําแล้วกะแต่ิเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละเนาะแต่ละมือพ่อกะบีดพินคู่มือคู่มือเนาะแบบเป็นคนหมักมวนสนาถามมัมงูที่อย่างพอ่อขื้ถั่าม,มงูถั่หมักม,มว,ถมมถมมวนถั่วมูงูว่าถั่วหมักมวนนะอเมนบาได้บาดนี่ <c oughs> นี่เฮากระสิยาง ข้างล่างก็สิเป็นส่วนหมักมู้ของเอื้อยล่ะและตอนที่เฮายางอยู่เดี๋ยวนี้ท้างนี้ก็จะเป็นส่วนสาลี่เนาะเป็นแบบว่าปลูกเป็นด้านเป็นด้านนะให้เดียวแต่ว่าปลูกลายยางท้างนี้ก็เป็นสาลี่ของเอื้อยส่วนาท่างพี่ก็สิเป็นหมักมู้แล้วก็นในทวดินเนาะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาเนินนานแล้วแล้วก็ ค่อยคำรุนแรงเนาะเฮากระสิไดไปเหตดเวียกทั้งหน้าต่อขอมวลซื่อแลขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดอ้อขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาหับสมเดอ้อสบายดี